นิตยสารลาภลอยงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่นในตาราง 5 0 7 1 9 ในงวดวันที่ 2 มกราคม เลขเด่นในตาราง 51 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นในตารางปกนิตยสารลาภลอยจัดเป็นชุด 2 ตัว 15 17 19 10 57 59 50 79 70 90 นิตยสารลุ้นเจริญงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 2 4 8 เลขชุด 2 ตัว 40 41 43 46 80 81 83 86 20 21 23 26 ในงวดวันที่ 2 มกราคม เลขชุด 2 ตัว 09 เข้า 2 ตัวบน ม้าสีหมอกงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่นบน 3 5 เลขชุด 2 ตัว 03 63 05 65 ล่างให้เด่น 2 กับ 8 เลขชุด 2 ตัวล่าง 21 26 81 86 ในงวดวันที่ 2 มกราคม เลขเด่นล่าง 5 เข้าหลัก 10 ล่าง